อยู่บ่มีคนเอามาแจกให้อยู่บ่
เคย
เคย อืมมีมีหมักแอปเปิลกับข้าวผัดได้มื้อนี่
โดย
เคยกินบ่ข้าวผัด
เคย
เคยอยู่เนาะอืมแอปเปิลเด้
เคย
อ่าเนาะเจ้าเฮียนห้องได้เจ้าน่ะ
ปสอง
ปสองอืมตั้งใจเฮียนเด้ออ่าเนาะอ้าวพี่น้องผู้ผู้ใหญ่ก็มีอ่าไม่ยังบุนี่
โดย
<laughs> บ่ได้ใส่ชุดนักเฮียนเนาะอ่าเดี๋ยวมาถามผู้นี้แน่บาทหนึงเนาะอ่าสบายดีลูก
สบายดี
อ่านี่ลูกตัวเวียงได้นี่พี่น้องเนาะลูกตัวเวียงใช้ใจเกินร้อยจะเป็นลูกไผลูก
ลูกพ่อเวียง
ลูกพ่อเวียงพ่อเวียงหยัง
พ่อเวียงใช้ใจเต็มร้อย
<laughs> พี่น้องเนาะพ่อเวียงใช้ใจเกินร้อยลูกได้ใจเกินร้อยอยู่บ่
บ่จัก
บ่จะ <laughs> เจะเฮียนห้องไหนลูก
ห้องปสาม
อ่าตั้งใจเฮียนเด้ออ่ะมามอบบัดนี้อ่าเด็กๆพร้อมเลยบ่อ่าพร้อมบ่โอ้ยมีแต่คนพร้อมนี่เนาะอยากเข้าเลยบ่
โดย
<laughs> ปะอ่าเดี๋ยวจะขึ้นไปถึง
กฎระเบียบของการมอบคือถ้ามอบให้ผู้ใดก่อนแล้วก็ย่างออกไปเลย แต่
สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ๋ยเนาะเบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ๋ย <laughs> เพราะว่าพี่น้องอยู่ฝั่งไทยพี่น้องอยู่ฝั่งลาวและพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ๋ยเข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยพี่น้องพบพ่อกันยามถึงเที่ยงมื้อนี้พี่น้องว้าต้นจักรช่างอันนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ <laughs> มื้อนี้กะสิขอออกกล้องน้ำเนาะพี่น้องโอ้น้องนุ่นมีน้องนุ่นมีเมียนะสบายดีเด้อน้องนุ่นเด้ออ่าน้องนุ่นเคยมาอยู่บ่แบบนี้
บ่บ่เคย
อ่าบ่เคยอืมอ่ะเนาะกะมีน้องนุ่นแล้วก็มีเมียแน่แหละซอยเนาะพี่น้องเนาะอ่าซอยเห็ดกากจักสี่พอหรือบ่พออันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลายเติบ <laughs> แต่ว่าอันในครูเพิ่นว่าในครูเพิ่นนั่นฟ้าวแน่เพิ่นว่ามันเลิกเด็กน้อยเลิกเลิกดนแหละญาติเด็กน้อยอยากเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เลยจักเฮาสี่พอหรือบ่พอเดี๋ยวตุสิกะสิเป็นคนอยู่เทิงอยู่เทิงให้แล้วก็ให้อ่าให้น้องนุ่นกับเมียอยู่ลุ่มเนาะอ่าเป็นคนแจกซอยเนาะมือกล้องเขาก็สีทายประมาณนี้เนาะอ่าพร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่อ่าให้เป็นระเบียบก่อนเด้อเอาเอาของขวัญเลยเห็นอะไรลูกเห็นอะไรเห็นนี่บ่อ่า กล้องงามอยู่บ่ <laughs> งามสมบ่งามสมบ่น้องนุ่นนี่
โอ้ยกระสือน้องนุ่นบ่ได้เลยนะ
<laughs> อ่าหยอกหยอกพี่น้องเนาะ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมไม่ให้น้องนุ่น
บ่งามสำเมียของตุชิตเบิดอะไรบ่กล้องพี่อย่าอาย มาถ่าค่อย
ไม่นะไม่นะ
อ่าฮะ
ไม่ไม่
เอาไม้ให้ไปให้น้องนุ่นก็ได้เนาะอ่า เดี๋ยวน้องนุ่น บ่ใกล้บ่ใกล้ เดี๋ยวค่อยสิขึ้นเทิงเด้อ ค่อยสิขึ้นเทิง อ่า บ่ปะแบบนี้แล้วค่อยสิเหยียบขึ้น เอาไปทีแล้ว บ่เป็นหยังดอก อ่า วางชนิดเด้เจ้าน่ะยืนถ่าให้มอบนี่ <laughs> ซื่อๆอ่ะพี่น้องไอ้เนาะ เดี๋ยวค่อยสิ สิปีนขึ้นรถก้อนบานนี้เนาะ อ่าเป็นอะไรมุมงามอยู่บ่ถ่ายมึงก็ อ่า โอ้ อ่า จักใส่อำนวยการเพิ่นกะเนาะเบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอิ้นอำนวยการเพิ่นมาล้มน้ำก่อนเนาะยังเนาะ อ่ามาพี่มาพี่มือกล้องนำมานำมาเด็กๆถ่ายหน่อยหนึงเด้อถ่ายหน่อยหนึงเด้อลูกเด้ออ่า อ่าสบายดี อ่าโดยโดยสบายดี อ่าอันชีคอโตให้อำนวยการไปแจกแจกช่อยเด้อ
โอ
ไปยืนอยู่ทางหน้าเลย
้ จ้าจ้าจ้าได้
<laughs> เออเคยมีผู้อ่ามาแจกอยู่บ่
เอ่อแต่ชกผ่านมาก็มีหากแต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันมีไผปีนี้เนาะ
อื
แต่
ม
พอดีทีมงานของตู้ชิดนี่เป็น เป็นชุดแรกเลยนะเฉพาะชกนี้นะเนาะ
อ่า โดยโดยอันนี้ก็ เป็นอ่าไปไปไปยืนทั้งอยู่พูนดีกว่าเพราะว่าเขาจังสิใช้เอาไม้ให้เพิ่นเนาะ
จ้าจ้า
เพราะว่าไม้อยู่น้ำน้องน้ำน้องนุ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่า จ้าเนาะเฮาก็ถอยลงมาเนาะ อ่า เดี๋ยวเฮาสิถามชื่อ <laughs> ชื่ออำนวยการแม่ครู่คือบ่พากันมาอยู่พี่เบิดเนาะ
บ่ให้มาเบิดบ่เอิ้นมานะครูชูเอิ้นมา
อ่า เด้อเด้อเฮาอนุญาตได้ไหมให้
จ้าจ้าจ้าเอา
อ่ะ
อืม
ก็เป็นเกียรติเนาะพี่น้องเนาะเป็นเกียรติที่ว่าเป็นเกียรติหลายที่ว่าได้ อ่ามา อ่าแจกให้ กับบ้านตัวเองเนาะ
เลยเลย
อ่าในครูเนาะ
เลยเลย
อ่ากับพอดีสิ ถือโอกาสให้เพิ่นเป็นคนมอบซอยเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าคันงานนี่กะ เฮาเฮาก็ได้พัวพันกับเพิ่นนั่นแหละเนาะอ่า เฮาได้มาเทื่อนึงเลยได้เนาะ
แม่นแหละมามา
เอาหมกบาน
มาเทื่อนึง
เอาหมกบานก็บักกระต้อมา
แต่ซกที่แล้วนี่มีมีเครื่องกีฬาเนาะเครื่องเล่นกีฬาเนาะทั้งบักบานบัก
แจกให้พี่น้องเอ๋ย โดย โดย
กระต้อแล้วก็ตะนาง
ก่อนจะปิดเทอมเนาะ
ครบชุดแม่นแหละแม่นแหละ
อ่า
เทื่อนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนี่เนาะ
อ๋อโดยโดย
เออขอบคุณขอบใจนำ
โดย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 
ทีมงานเออ ถือว่าเป็นชุดทับอิฐเฉพาะช่วงเรียนนี่นะ
อ่า แนะนำดูอันทางครูทางอาจารย์นี่ชื่อหยังนี่
อืมเจ้าสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอ่อข้าพเจ้าก็แนะนำตั้งหน้า เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประถมชื่อคอนคำวงชุธิเนาะ แล้วก็ได้มาเป็นผู้อำนวยการอยู่นี่ก็ห้าหกปีแล้ว แล้วพร้อมด้วยครูอาจารย์เฮาทั้งหมดนี่ก็มีหก
อืม
คนเนาะ
หกคน
แม่หญิงสี่ชายสอง
อืม
หลานน้อยเฮาปีนี้ก็ ก็บ่บ่ดกบ่นาปานใดมื้อนี้สิเป็นวันศุกร์แน่เนาะปกติก็
ปกติสิหลายกว่านี้บ่
เอ่อถ้าเป็นวันจันทร์วันอังคารนี่มาเต็ม
โอ
มื้อนี้วันศุกร์บัดฝ้นสิตกแน่บัดพ่อแม่ก็
กับ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวแน่บ่
แม่นแหละ
โอ
ลูกเต้า
้
ไปเกี่ยวข้าวนำพ่อนำแม่เนาะ
โดยโดยโดย
แม่นแหละมันก็มาหน่อยแน่มื้อนี้
โอ
ก็หลายอยู่ประมาณร้อยกว่าๆพุ่นละ
้ โดยอ่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปแจกข้าวเลยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าจ้า เออ เออเอา
โดยอ้าว
จ้าสบาย
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ยืนอยู่นี่เลยเด้อ
จ้าจ้าจ้า
โดยโดยโดย อ่าที่ถามเด็กๆก่อนเนาะ ไม่ได้ลูกถามผู้นี้อยู่ทางหน้า ดีใจบ่
ดีใจ
เออเคยอยู่บ่มีคนเอามาแจกให้อยู่บ่
เคย
เคย อืมมีมีหมักแอปเปิลกับข้าวผัดได้มื้อนี่
โดย
เคยกินบ่ข้าวผัด
เคย
เคยอยู่เนาะอืมแอปเปิลเด้
เคย
อ่า เนาะเจ้าเฮียนห้องได้เจ้าน่ะ
ปสอง
ปอซอง อืมตั้งใจเฮียนเด้ออ่าเนาะอ้าวพี่น้องผู้ผู้ใหญ่ก็มี
โดย
อ่าไม่ยังบุนี่ <laughs> บ่ได้ใส่ชุดนักเฮียนเนาะอ่าเดี๋ยวมาถามผู้นี้แน่บาทหนึงเนาะ อ่าสบายดีลูก
สบายดี
อ่านี่ลูกตัวเวียงได้นี่พี่น้องเนาะลูกตัวเวียงใช้ใจเกินร้อยจะเป็นลูกไผลูก
ลูกพ่อเวียง
ลูกพ่อเวียงพ่อเวียงหยัง
พ่อเวียงใช้ใจเต็มร้อย
<laughs> พี่น้องเนาะพ่อเวียงใช้ใจเกินร้อยลูกได้ใจเกินร้อยอยู่บ่
บ่จัก
บ่จะ <laughs> เจะเฮียนห้องไหนลูก
ห้องปสาม
อ่าตั้งใจเฮียนเด้อ อ่ะมามอบมาดิ
โดย
อ่ะเด็กๆพร้อมเลยบ่ อ่า พร้อมบ่ โอ้มีแต่คนพร้อมนี่เนาะอยากเข้าเลยบ่ <laughs> ปะอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปถึง
กฎระเบียบของการมอบคือ ถ้ามอบให้ผู้ใดก่อนแล้วก็ย่างออกไปเลย แต่ท่านได้เข้าเมื่อ แล้วนบเอาก่อนเด้อนบ
อ่ะให้ให้มีอะไรก็ได้
นบขอบใจเอาก่อนประมาณนี้เนาะจือบ่
เอาเป็นแถว
ถ้าสมมุติเอาให้แบบนี้เราต้องนบเอานบแล้วก็เอาแล้วก็ย่างออกไปเลยเข้าใจบ่ อืม
แต่ละแถวเนาะ
แม่นเธอละแถวเอา
อ่าถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปก่อนก็ได้
ใจย่างออกไปเลยลูก ย่างไปเลยเด้อ
อันให้เมื่อเลยก็ได้เฮาฉีดถ่ายเองดอกเฮาสิจัดจัดใช้เองเนาะพี่น้องยันเด็กน้อย
เอาแม่แม่น้องนุ่น
ยันเด็กน้อยยาก อ่ายันเด็กน้อยอย่างเมื่ออ่ะแจกเลยอ่ะให้
ยายให้เลย เอาแล้วก็ย่างออกเลยลูกไปเอาแล้วย่างออกเลย
ให้ทางอันครูเฮามาแจกช่วยกันก็ได้มาแจกช่วยกันรถ
มาแจกสกันเลยก็ได้
อ่า อ่าปะให้น้องสว่างแจกช่วยน้ำก็ได้
จะให้เขาเป็นแท้เป็นแถวนะ
ให้เลยทางหน้าก็ให้เลย
เอาคักๆเด้อมือกล้องเฮาอย่าใกล้แหละได้ถอยออกไปน้ำแน่น้อยนึงให้เห็นมุมกว้างๆอ่า
แก็บจับออกมาแม่นี่กล่องเขา
อึบ
ยับย่างเข้ามาลูกยับเข้ามายับเข้ามาใครได้แล้วก็ยับเข้ามายับเข้ามา ยับเข้ามาลูกยับเข้ามาโดย
โอ้ นี่นุ้ยถ่ายอยู่พูไปยืนอยู่พุ่นก็ได้
ยับเข้ามา
ถอยไปอีกถอยไปอีกมันจะเห็นมุมกว้างงามๆเป็นมือกล้องต้อง อ่าโฟกัสให้เป็น เนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าตัวชิดบ่ได้ถ่ายเองมื้อนี้เพราะว่าอ่าให้หลานเนาะเป็นคนจับกล้องให้ จกออกเอาจกเป็นธงเป็นธงเอา
เอาลูก
เนี่ยได้น้องนุ่นม่วนอยู่บ่ <laughs> นี่น้องนุ่นนางเอก ประจำช่องมานำพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ถือเอาลูกถือเอาดีๆเด้อ
เอ๊บ
มีบ่วงอยู่ในเด้อ กินและรักษาความสะอาดเด้อกล่องบ่ทิมทั่วทีบเด้อ
มาพี่เอาพี่เอามาป้าพี่มันจังเป็นระเบียบ บ่นะนี่มาจับย่างมาจับเอา ยังเป็นระเบียบได้เบิดทุกคนได้เบิดทุกคน ค่อยๆไป มันบ่เป็นระเบียบเดี๋ยวมันสิเบิ่งบ่งาม
ทางหน้าลูกมาต่อแถวกันก็ได้ทางหลังนะ
จะให้เด็กน้อยย่างมาเอาแถวไผ่แถวมัน เอาพี่น้องเนาะโอ้ย
ย่างมาโลดลูกย่างมาโลด
อ่าแกะ ถ้าว่าเรือลายเถอะประจักนี่พี่น้องเนาะ
ในครูเด้ยังในครู
เออ
อ่ะซองทงเลยลูกให้น้องเลยเด้อ อ่ะได้แล้วพากันย่างออกเลยลูก ย่างออกเลยจังบ่ตันทางหมู่
จังว่าจังว่าเรืออยู่เด้
เลือกกันในครูเด้
เรืออยู่ เรือแห่ในคู <laughs> อ่า
ในครูเขาเด้ เบิดแล้วบ่
อ่า
มาแม่ลูก
เบิดละบ่ได้เบิดละบ่
ได้เบิดทุกคนแล้วบ่
แทนกล้องไปเบิ่งด้วยทางน่ะ
ได้เบิดทุกคนแล้วบ่
ได้เบิดทุกคนเลยวะลูก เออตั้งใจเฮียนเด้อ ดีใจเฮ็ดอะไร อ่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
ให้คือกันอยู่ตูบกะ
อ่ะเนาะ
เอาแม่เจ้าสองกล่อง
ใส่ในคู่บัดนี้ในคู่ได้ให้คนคนละสองรถเอาให้คนคนละสองรถ
ให้ได้คู่นะ
ให้ในคู่เป็นคนละสองรถอ่า
ชองอันนี้นะคุณหลบได้ไอ้แม่ ขอบใจขอบใจ
โดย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 
ได้ละบ่
อ่า เดี๋ยวสีถ่ายรูปให้เด้อน้ำเด็กๆเด้อ
ไปยายไปให้คนถูก ไปโลดไปโลด
อ่า
เอามือกินเลยก็ได้
อ่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเลยอยู่หลุม
อ่ะเดี๋ยวสิ ขอตัวไป ไปถ่ายรูปก่อนบัดนี้เนาะกับน้องนุ่น พี่น้องเอ๋ย อ่า มายืนอยู่พี่ก็ได้น้องนุ่น มายืนอยู่พี่ก็ได้สอรี่ มาถ่ายรูปก่อน อ่ะเดี๋ยว
ไม่ไม่มาถ่ายรูป
เอ้ยถ่ายรูปน้ำกัน อ่า โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนบัดนี้ อ่า
ใช่
ขออนุญาตถ่ายสามสาวเฮียงกันเด้อ
บอกคำมากลางบ่ เออนี่เข้ากลางรถเข้ากลางรถสามคนเนี่ย
เอาชิดๆกันลูกหายสามสองสาว นั่ง ยืนก็ได้นั่งก็ได้
อะไรตู้ชิด
นั่งเจ้ายืนก็ได้
พอมายืนก็ได้ยืนพี่ก็ได้ยืนกลางก็ได้
นั่งเอา เราอยากนั่ง
อ่ะนั่งก็ได้
นั่งหรือยืน
นั่งก็ได้ยืนก็ได้
อ่ะ เด็กๆหนึ่งสองสามแล้วยกมือเด้อ
ยกมือเด้อยกมือ
โดย
แม่มึงกล้องเด้อ
อ่ะหนึ่ง
ยกมือ
หนึ่งสองสามเย้ อ่ะ เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องไอ้เนาะ อ่ากะสิประมาณนี้เนาะ จะ อ่าขอบบุญขอบคุณเนาะทาง อ่าผู้ใหญ่พี่น้องเนาะทางอ่า ทาง ไอแซมเนาะ หรือว่าทางหลวงพี่แซมเพิ่นกะ มอบหมายภารกิจให้ ลูกศิษย์อ่าเฮ็ดในครั้งนี้เนาะ ถึงว่าบางบางเทื่อก็อาจจะมีอุปสรรคแน่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาก็อาจจะอ่าบ่มีเวลาแน่ แต่แต่ก็ เขาก็ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ เด็กๆเด็กน้อยก็ดีใจพี่น้องเนาะ ดีใจทางเฮานี่ก็ อ่า ดีใจเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวเฮาก็สิอ่าถามความรู้สึกของอาจารย์เพิ่นอีกก่อนเนาะเป็นอะไรอาจารย์
อ่ะสวัสดีกันเรื่องเนาะ
โด ย โดย
โอ้ยมีความดีมกดีใจหลายเนาะทั้งทีมงานตุชิตพร้อมครอบครัวเพิ่นแน่พร้อมทีมงานเพิ่นแน่ที่ว่ามาส่งเสริมลูกหลานของพวกเฮานี้เนาะให้มีถือว่ากระตุกชุกยู่น้ำจิตน้ำใจนะถ้าว่ามี
อืม
เล็กๆน้อยๆเฮาก็ดีใจมีความสุข
ผู้ใดเออแม่นแหละ ถ้าว่ามีผู้ใดเอามาให้แบบนี้นักเรียนเฮาก็สิมาเรียนบ่บ่ขาดนะนะแบบว่า
โอ้โดยโดยโดย
แบบว่าชุกยู่จิตใจนะเนาะ
ให้อันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ครูอาจารย์
โดย โดยโดยโดยโอ้กะ
อ่าทางเขตบ้านอ่าชนบทบ้านเฮาเนาะให้สู้ๆเด้อ
จะจะจะ
เนาะ
เออเออ
ถ้าว่ามีมีหยังกะสิ
เออเออ
คันว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นมากะสิ
แม่น
อ่ามามอบให้
จะจะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วจากนี้เออขอมาขอบใจหลายๆ
โดยโดย โดย อ่าโดยโดยสบายดีโดยโดย
ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อเอาร่ำรวยหน้าที่การงานทั้งครอบครัวแหละ
โดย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  โดยโดย
เนาะเอา
อ่าอาจารย์ก็เช่นกันเนาะ
เออโดยโดยโดยเอา
โดยปะบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮากะสิได้อ่าพากันกลับเพราะว่าเฮาสิได้ไปส่งน้องนุ่นอีกน้องเอ้ยเนาะเพราะว่าน้องนุ่นนี่ก็อ่ายังอ่าบ่อยากสบายปานใดเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นก็สละเวลาเนาะอ่าบ่ได้มีเงินจ้างให้ได้ <laughs> อ่าเนาะก็คือว่าเฮาก็ต้องบางครั้งเฮาก็ต้องเฮ็ดออกมาจากหัวใจเนาะ
แม่น
อ่าเฮาก็บ่ได้มองแต่ว่าผลประโยชน์มาอย่างทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็คือ
ประตูเด้อ
เรื่องเงินคำผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาเฮาก็ถามเพิ่นเด้ว่าเพิ่นเต็มใจบ่พอใจบ่เนาะเฮาก็ได้ถามคักแน่ละเอียดคักแน่เพิ่นให้เฮาเฮาจังเอาเนาะเฮาบ่ได้ไปตัวไปต้มเนาะพี่น้องเนาะคือมื้อนี้ก็ดีใจที่ว่าเห็นเด็กน้อยนักเรียนเนาะน้องนุ่นดีใจบ่
โดยดีใจ
อ่าถามความรู้สึกของน้องนุ่นเนาะร่วมกันอีกเล็กๆน้อยๆก็มาครั้งนี้ก็มีเมียมีน้องนุ่นมานำก็ดีใจอะไรก็ก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้อะไรเนาะที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้างเนาะน้องนุ่นเนาะให้สุขภาพน้องนุ่นแข็งแรงโดยเฉพาะกับไอแซมเฮาเลยเนาะ
โดย
บ่ได้ติดต่อกันเลยบ่ช่วงนี้
ช่วงนี้บ่ได้ติดต่อ
ถามแต่ดนเนาะ
<laughs>
ช่วงนี้บ่ได้ติดต่อ
บ่ เพราะว่าเพิ่นยังเป็นพระอยู่
เพิ่นยังอยู่ในผ้าเหลือง
โดย
ยันบาปได้เฮากันเนาะ
แม่น
<laughs> พี่น้องกันเนาะเรื่องความหับเฮาก็หยุดไว้แต่ว่าอันนี้คือคือเพิ่นงานที่ว่าเพิ่นเพิ่นแน่ไว้ให้แต่เพิ่นยังบ่บ่ได้ไปบวชเพิ่นวางแผนไว้แล้วเนาะอ่าแต่ว่าที่แรกคิดว่าน้องนุ่นนี่สิมาบ่ได้ผู้ใดพี่น้องกันเนาะ
อืม
ของมันมันมันอากาศมันเป็นแบบใดน้องนุ่น
อั่น เจ็บแบบเจ็บหน่วงหน่วง ย่างหลายยืนหลายก็เจ็บ
คือมื้อนี้นี่เจ็บอยู่บ่
เจ็บหน่วงหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่มื้อมื้อน่ะเจ็บแรง ย่างก็บ่ได้ มีแต่นอนอยู่
อืม อ่ะในใดกะมีความสุขเนาะเฮามื้อนี้เนาะ
โดยมีความสุข
อ่า จะขอบใจน้องนุ่นหลายๆเนาะที่สละเวลามาร่วมงานนำกันพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮากะสิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะบัดนี้เนาะขอบคุณขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่ว่าอ่าแล้วก็ไอแซมมาแหละเนาะไปบัดนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ะเดี๋ยวก็สิขอจับกล้องเองบัดนี้พี่น้องเอ๋ยอ่าเดี๋ยวให้จัดการเนาะเอาผ้าท้ายขึ้น <laughs> นี่เด้มือกล้องนี่พี่น้องเอ้ยอ่ามือกล้องเฮาอ่ะบัดนี้เนาะกะสิเอาตัวกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอันนี้กะภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอ่าภาพบรรยากาศอยู่โรงงานโรงเรียนเนาะขอบใจหลานชายมือกล้องหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเมื่อปิดกล้องอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิมาถามสบายดีลูก
ไปดิ
อืมอ่ะกินกินกินปอคือบ่นั่งกินน้ำเจือนี่มันนี่ปอจนเบิดไปได้ลูกแซ่บอยู่บ่แซ่บบ่โอ้อ่าแซ่บอะไรอันนี้กินจนเบิดอันนี้เนาะวันนี้เฮียนอยู่ห้องได้อันนี้ปห้าโอ้เก่งอะไรอันนี้เนาะน้อยๆนึงปห้าพี่น้องเอ้ยอันนี้ได้ค่ะโอ้คนน้อยๆนั่นได้ค่ะคนหนึ่งอันนี้ได้ค่ะ
หนึ่ง
โอ้กินจะพากันทิ่มตัวทีบเด้อ
เลย
มีบ่ถังขยะอยู่โรงเรียน
อืม
เออโหถังขยะอยู่โรงเรียนก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโหอ่า
หลาบไปเคยเห็นปะ
โอ้แม่มาเอาลูกเอาเต้าพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อ
มาหาร้าน
โอ้หลานบ่เจ้ายังโสดบ่
เอ้ยโฉดอยู่
โอ้
หาร้านได้คิวเลย
พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่งเด้ออย่าพากันไปตัวทีบเด้อ
แม่ได้หาอยู่
อย่าพากันลงอาบน้ำนองน้ำอย่างเด้อย่านเด้ออ่าถ้าพากันตั้งใจเฮียนเนาะบ่าวกลับก็เด้อมันนี่เด้อมีโอกาสมีเวลาบ่าวสิเอามาแจกให้อีกเด้ออ่าเนาะโอ้ยเป็นเป็นเด็กดีพี่น้องเอ้ยพูดสาวก็ยืนเบิ่งอันนี้กับมือกล้องมือกล้องยังไม่ได้นอนแต่คืนนี่พี่น้องเอ้ยอ่าไปพี่น้องไปแต่สิเมื่อปิดกล้องอยู่เพื่อนผู้แหละก็นั่งลงนั่งลิ้นกันพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดีเนาะโดยพี่น้องเอ้ยอ่ะภารกิจก็เสร็จสิ้นลงไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เกือบบ่ทันเนาะคิดว่าสิบ่พอแต่ก็เหลืออีกพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เหลืออีกอ่ากะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนได้บุญน้ำกันเนาะโดยเฉพาะกับทางไอแซมก็ขอให้อ่าได้บุญกุศลนี่หลายๆเนาะขอให้บุญรักษาขอให้พระคุ้มครองเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอบใจหลายๆที่อ้ายเพิ่นให้เป็นอ่าสะพานบุญอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะตุสิทธิ์ก็ดีใจหลายตุสิทธิ์มีโอกาสที่ก็สิเฮ็ดให้เต็มที่และก็เฮ็ดให้อ่าดีอ่าที่สุดพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อความสุขของคนที่อ่าเบิ่งและความสุขของคนที่มาชมพี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุสิทธิ์คลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี